Cindy Circle.
Sammy Square.
Tommy Triangle.
Ricky Rectangle. Cindy.
Cindy Circle คือตัวฉัน นั่นคือวงกลมใช่ไหมหมุนและวนเป็นวงลื่นไหลของหมุนไปคือ Cindy Circle
Sammy.
Sammy Square ก็คือตัวฉันด้านเท่ากันจัตุรัสใช่ไหม
Yay!
ลองนับดูมีสี่ด้านไง เป๊ะเหนือใครคือ Sammy Square
Cindy Circle.
Sammy Square.
Tommy Triangle.
Ricky Rectangle. Tommy.
Tommy Triangle คือฉัน ยอดแหลมนั้นสามเหลี่ยมใช่ไหม มีสามด้านบรรจบกันไว้ ไม่เหมือนใคร Tommy Triangle.
Ricky.
Ricky Rectangle คือฉัน รูปพื้นผ้ามันแปลกใช่ไหม กว้างและยาวดูต่างออกไป แท่งนี้ไง Ricky Rectangle.
Cindy Circle.
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูชนค่ะ คุณครูชนนะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนรู้นะคะ เอ๊ะวันนี้มาเรียนรู้เรื่องอะไรนะ มาเรียนรู้เรื่องรูปทรงค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆเคยเรียนรู้เรื่องรูปทรงไปแล้วนะคะเด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูชนจะพามารู้จักและทบทวนอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ รูปทรงเด็กๆพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ รูปทรงอันแรกก็คือ อะไรคะเด็กๆเห็นไหมคะ รูปทรงกลมนะคะเด็กๆ ทรงกลมจะมีลักษณะกลมๆนะคะเด็กรูปสี่เหลี่ยมค่ะเด็กๆ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมเห็นไหมคะเด็กๆ คุณครูชนเอามาให้ดูค่ะ เป็นรูปอะไรคะ รูปขนมทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ขนมอะไรคะ ขนมปังค่ะ ค่ะ เด็กๆเคยรับประทานอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ คุณครูยกตัวอย่างมาให้ดูนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ค่ะ แล้วรูปสามเหลี่ยมนะคะ เด็กๆเคยเห็นไหมคะ เคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ รูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้ว เด็กๆก็หมั่นทบทวนนะคะ หมั่นทบทวน ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นะคะ ว่าวันนี้คุณครูชนสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะ เด็กๆ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ทบทวนหมั่นเรียนรู้แล้วก็จะเป็นคนเก่งนะคะ เด็กๆ เป็นที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด็กๆ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูชนก็ฝากให้เด็กๆนะคะ เมื่อดูคลิปวิดีโอแล้ว ก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ เด็กๆ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างจาน เก็บกวาดของเก็บกวาดบ้านนะคะ แล้วก็เก็บของเล่นของตัวเองที่เล่นแล้วต้องเก็บให้เป็นระเบียบด้วยนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้คุณครูชนก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ
Cindy Circle.
Sammy Square.
Tommy Triangle.
Ricky Rectangle. Cindy.
Cindy Circle คือตัวฉัน นั่นคือวงกลมใช่ไหมหมุนและวนเป็นวงลื่นไหลของหมุนไปคือ Cindy Circle
Sammy.
Sammy Square ก็คือตัวฉันด้านเท่ากันจัตุรัสใช่ไหม
Yay.
ลองนับดูมีสี่ด้านไง เป๊ะเหนือใครคือ Sammy Square
Cindy Circle.
Sammy Square.
Tommy Triangle.
Ricky Rectangle. Tommy.
Tommy Triangle คือฉัน ยอดแหลมน้ำสามเหลี่ยมใช่ไหม มีสามด้านบรรจบกันไว้ ไม่เหมือนใคร Tommy Triangle
Ricky.
Ricky Rectangle คือฉัน รูปพื้นผ้ามันแปลกใช่ไหม กว้างและยาวดูต่างออกไป แท่งนี้ไง
Ricky Rectangle.
Cindy Circle.
Sammy Square. Tommy Triangle. Ricky Rectangle.